ได้เวลาแล้วครับหน้ากากโนราถอดหน้ากากครับ
ยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรร่างกายกับเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเฮาแพ้เขามองได้ อสูรกายโหดร้ายตอนนี้ ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา
ถอดหน้ากากครับ เขาคือ ขอเสียงปรบมือกับเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ ไม่น่าเชื่อนะตัวแค่นี้เองอ่ะความสามารถในเวทีนี้ต้องบอกว่ารอบด้านจริงๆเลยอ่ะ
จริงค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างถอดหน้ากากแล้ว
ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะ
อ้าว
เสียใจไหมวันนี้ต้องถูกถอดหน้ากากอ่ะ
ไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าพวกเราทำเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็เรา
ครับ
เราเต็มที่ทั้งหมดตลอดที่ผ่านมาเราเต็มที่มากๆ แล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าพวกเราก็เชียร์พี่ๆเขาอยู่เหมือนกัน
ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดี ฉันขอสัญญาเพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ